คำสั่งถูกประมวลผลทำลายศัตรูทั้งหมด เริ่มการวางกำลัง คำสั่งถูกประมวลผลทำลายศัตรูทั้งหมด
First blood.
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องห่วงข้า
เริ่มการวาง กำลัง
A blue team tower has been destroyed.
ไป
อยู่ตรงนั้นเลย
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
แบบสวย
คำสั่งถูกประมวลผลทำลายศัตรูทั้งหมด
A blue team tower has been destroyed.
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมด
อยู่ตรงนั้นเลย
เริ่มการวางกำลัง ความตายคือของขวัญเดียวที่ฉันมอบให้คนไร้ค่าเช่นเธอ
A blue team tower has been destroyed.
Dragon and Slayer have appeared.
Double kill! Triple kill!
คำสั่งถูกประมวลผลหมดเวลาแล้ว ตอนนี้คุกเข่าต่อหน้า
A red team tower has been destroyed.
ทำลายศัตรูทั้งหมด เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้ เริ่มการวางกำลัง
A blue team tower has been destroyed.
กำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน
ไปเลย Hold on to your hat.
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้ ความตายคือของขวัญเดียว ที่ฉันมอบให้คนไร้ค่าเช่นเธอ เริ่มการวางกำลัง เรียกกอง
A blue team tower has been destroyed.
Here's some
คำสั่งถูกประมวลผลทำลายศัตรูทั้งหมด
Here comes
หมดเวลาแล้ว ตอนนี้คุกเข่าต่อหน้าฉัน ไปกำจัด อุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน
A blue team tower has been destroyed.
ทำลายศัตรูทั้งหมด
A red team tower has been destroyed.
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉันความตายคือของขวัญเดียวที่ฉันมอบให้คนไร้ค่าเช่นเธอ
Clipping curve. Unravel.
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
Clipping curve. Adorn.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออก
Double kill.
And needles.
ไป
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน
Onslaught.
เริ่มการวางกำลัง คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด เริ่มการวางกำลัง
A red team tower has been destroyed.
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน คำสั่งถูกประมวลผลแล้วหมดเวลาแล้ว ตอนนี้คุกเข่าต่อหน้าฉัน ทำลายศัตรูทั้งหมดไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน
ฮิวให้แบบสวยๆ
เริ่มการวางกำลังพลังงานอาจหมด แต่ความทะเยอทะยานของฉัน
ฮิวให้แบบสวยๆ
Onslaught. Bloodbath.
คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด เริ่มการวางกำลัง
Slayer has been defeated.
คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด เริ่มการวางกำลัง
ไม่ต้องห่วงข้ามาแล้ว
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน ความตายคือของขวัญเดียวที่ฉันมอบให้คนไร้ค่าเช่น
Dominating.
Double kill. Shut down. Double kill.
เริ่มการวางกำลัง คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด หมดเวลาแล้ว ตอนนี้คุกเข่าต่อหน้าฉัน คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด เริ่มการวางกำลัง
Shut down.
ความตายคือของขวัญเดียวที่จะมอบให้คนไร้ค่าเช่นเธอ
Double kill.